ขยวเฮ็ดพีนองว้าวอ่ะดูอะดูว้าอีกนิงนึงไอเรียเจ้ันในเมื่อไห้นนองอิงสองตัวเนาะเลียกเงาสวัสดีสวัสดีพี่นองเมน่นี่เทียบงานพี่นองชื่อันท่วงแล้วอันหอดแปดเมิ่อนันดีว้าโมเกะได้จตน้อย ปเป็นาะสกาโกเอพกํลังสิไปอะนะพาไปกินชินดาร์นะมืนอวนเนาะดินว่เขาจะเปิดไม้มันเป็นแบบบุฟเฟ่น์้คนละเก้าสิบเก้าบาทว่ะบนเรื่องเครื่องดื่มเนะพี่นออืมีเส้าเขียมเขี่ยมแท็ดูนะก็เสล่ขึ้เดียร์หมยักคิ้วหรืออุตาคิมอันนี้ยชิมงานหลินกองแต่ก้าไปกักผูเป่าผูวงอะ หาผวกเวจาดบอกผวงเนาะเดวกาซกกันเลยเน่ก <su> ันเลยเนี <su> ่ยเอ้ยกะลังคิดได้ยางเีก็ไม่ไม่เลื้งไม่เลื้ยงไปเดีไปนำนะคนวะยืเื่นนะเดยซื้อใหม่กินยืเหื่นไม่เลื้ยงนะตะปันท่องปลาพี่น้องหนาหน้ายางแหงบะหน้าอ้วนข้าแหงดิมะโบมันใหญ่แบบปานกููแมนโอเมียนไห้รถควบอวนเด้อสหลดน่ะ ้ดีมัอนก้นตะขี่ามป่ะี่นอง เอาเครื่องพี่น้องาะวด,ดีนสั่งชิ้นขายอันในเฟสอยู่ไทยดิมาเอาเนาะเขาจะเอาหาผิวอันนี้กะเป็นเครื่องทีดีมสั่งจากเฟสอยู่ในไทยนะพี่น้องเลยกะมีคนอยู่ฝั่งลาเนี่ยขาจะเอาหาที่ว่าฮาอันหิวชิ้นขาดจากไทยมาลาเนาะข้าจะมีทีอยู่อ่าลงจีมุกดาฮาแล้วจะก,กะเอาขามาฝั่งลาเนาะพี่น้องอันนี้ค่ะดินสั่งเกิดม,มาเนาะเสียค่าฝากนะเจ้าพันกีประมาณเจ็ดสิบบาทเนาะ พี่น้องพี่น้องมื่อนีเปิดมื่อทำเอียดข้ามตามมุกกระ t h ก็รักสกาวพันกีบท้ามตามมุกมมมกระ tha สกาวหนีสาขาซีสนนักขีดนะครับจัดงานเรียกพี่น้องที่ว่าไปหานหานันบุฟเฟ่นะมดก่อนนะ้องพอเปิดวันทำเอียดนี่ว่าราคากับสกาวพันกีบกัเลยมาหาสินดานนกแก้วเนาะที่เคยกินประจำนะพี่น้องนี่เนาะอ,อันนี้กะ น,น้ำจิ้ม้น้ำจิ้มหาพี่นอนองน้ำจิ้มเยกเสิอก็นักเสร์ฟมาตอนนี้พี่นนองแป๊ปซี่แป๊ปซี่บ,บาง,วมมง่วนบางตอนกะพี่เสียงเนาะพี่น้องพอมเสียงลีขิทธิต มาเด้อพี่น้อง fc ทุกคนมากินน้ากันเด้อกดอื่นกัขอบู้ขอบใจทุกคนไร่เนาะที่คอยเป็นกาลังใจให้เดียมตลอดมาจนหอดมานี้เนาะดีมกับมานี่กับหอดแปดหมือนก็นเลยพาหน่องเนาะมาเรียงมูกกะทะนะพี่นอ้องคล้องหมักสุเพินดได้ถาหอดลักเมือนสุดายริบกะสิมาพาุวนมากินขนาดเนาะเพราะว่ามันกะสิว่าเป็นแบบด่มกะ บอกันน้องๆไว้เนาะจะบอกคำใดคำนั้นนาพี่น้องถ้าวไปติดตามยินมาเนาะก็เลยพาชวนมากินเนาะซึ่งว่าสุดหนึ่งกะตกราคาอยู่60สิบพันกีบเนาะพี่น้องเป็นเงินไทยกะสองรอยบาทน้าพี่น้องอยูุ่ติหานสินดัดนกแกเพราะว่าว่าสิไปกินบุฟเฟ่แล้วเขาจอมดก่อนเนาะเพราะว่าเปิดเมือทําอิดคนเขาไร้คงกินเมดเนาะก็เลยพามาหันนกแกที่เคยกินประจําต่อเนาะกับบรรยากาศกับพี่น้องยิ้มปีเซียนเนาะเพราะว่ามันเป็น มีเสียงเพลงติดลิขสิทธิ์เนาะพี่น้องเพราะว่าเสียงเพลงหน่อยหนึ่งมันก็ติดลิขสิทธิ์ก็บ่สามารถสร้างรายได้ได้เนาะพี่น้องเนาะนี่อันนี้ก็สิเป็นหน้าตาเนาะพี่น้องดาดสินดาดมุกกะทะบานดีมสุราในิยมกินแบบนี้แหละพี่น้องช้าอ่อนช้าอ่อนพี่ละเสร็จแล้ว

ส่วนว่าอันไม่ใช่เลี้ยงปันทองแล้วก็พอกะจะดิมกะสิซอกราบมือหายกินยุ่เฮือนเนาะพี่น้องเพราะว่าชื่อคนบาได้มานนำเนาะไม่ใช่ชื่นสาวๆมาเสียเลยพี่น้องเห็นน้องเห็นน้องน้องนุ่งกินดิมกะดีใจเลยเนาะพี่น้องความซุกดิ่มกะมีซำหนีแหละเห็นขอบพวมีความสุขเห็นน้องนนุ่งเนาะมีความสุกดิมกะดีใจเนาะ ก็เห็ดให้ดีมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณพี่น้อง FC ฟซีไลเดอร์ที่เป็นกำลังใจให้ดีมตลอดมาเนาะขอบคุณขอบใจเป็นดายิมเด้๋ยวบอกยิมไม่ยังบ่อกยิมกินห่อนน้ำมันมันบ่อ่าเพือแต่อีตัวน่ะยาลินยาลินก็กระจอกพี่อ่ำเฟนดายิมเด้วบ่ผู้สวดน้ำพี่มสวดน้ำ หวางเป็นดตอิ่มแล้วซแเล่เด้ย่างยังพักเวพี่นองจะพาบรรยากาศในหานพี่น้องคนร้ายดะพี่น้องล้างจากจิมุกกระทาแล้วนี่ยภาพาเราเป่นเสื้อผื่นงานเป็นึสื้อนเอ้ากับเป็นึสื้อือไเอนเอ้ามาเปินงานก่อนูข้าวแก้วก็ล่างนั้น พูดซื้อแล้วนะวันที่สองอนที่สากับเปิดก่อนเด้เที่ยบพกหล่อแล้วานเปิดงานเปิดที่สองที่สามเพาะหล่อกรมัาหล่อกพี่น้องทุกคนไล่ไลได้เฉยเบิ่งเดชิมาปลาล่องพี่น้องปลาล่องว่าไ้สิเมนกันสามสี่สาวว้ลสีเอาก่อนทางมาจากดูว่อันซดหน่งสามดอกหาพัน แลดูแมนี่บอกซ้ดอกหาหา่านได้จดอันอันตันเดอวิเออก่อนอันอาก่อนอันแลออลคอนดอกแล้วเอามาสะออหน่อยด้ดู หนึ่งสองอ้ไม่ถือไม่อยู่เออไม่ได้หรออ้อาคี้ไมด้วยเ่ได้อาคี้ไมด้วอ่าไม่ยากิียเฮดพี่น้องอ้าดูอ่ะดู

นี huh. ่อัตหนีงานเลยมาเนาะอัตนีบอ่ะห่วงโอ้ไปไังพ่วงได้ได้รางวัลปอบใหญ่เหมือนกันแต่มาซ้ำซิฟได้ได้ตุ๊กตาเลือกเลือกที่หนาไปยั่คิวแม่ยงเลยเที่ยมเพิ่งเด้อยป้าหนาตุ๊กตาน้องปี่น้องหลังจากที่ซัดไปแล้วนะเหมือนกันซ้ำซิฟเดีตุ๊กตาตัวเดียวตอนนี้ตัวเดียวจอนตัวดทั้งเงามาเนาะ เสผ้าหลอกเบิรงตัวลยกับซีมีสัตว์กับปุงเลยพี่น้องข้าจากำลังตนะังเนาะเจ้าม่อยได้ีพัดกับนมีเทียมอันเดยสียวพวญ่งสัตวไดนะปาริ่งคูมันอนะลิ่งแฝดอ่อนที่อะไล่ะไม่อ่อนกับว่าถเนอะบิ่งหนาไม่ยออ่อนป้าชิปันยังไปยังหล่ญญหลยอยลข้าจาเริอบคล้ายเครืองค้ายคลองอ่ะดา นี่อีกจักมือเหมือนี้ากับซาสามพูนที่สองนย่อีกว่ามันเป็ดกับมือไเยน้ายขนมอาัวใจคาพ่น้อิมสิมอะรบเนี้ยยงรอเนักปัเยาตอนนี้พี่น้อง ยู่บนชุม่เนราัวชัดหมไปเบียรลูกเม่นได้ยวงนะุบหวงรถหลายตังนะมีออกลสัตว์ไปลสัว์ใหเอินนึงตัวนึงได้ลตัวนึงสอีกตัวนึงหม่หนองอิงลองด้ว ไว้ดอกนี่นะเออไม่่แหละดูช <c ười> ุดไทยม่ได้ดูชุดไทยบาเถือมาเบิ่งซีมือพะย่วงกันเด้อนีมาอยู่เบาแขนยันแงวนะหนึ่งสองอาไดเอาใหม่หนองอิงได้หนึ่งสอง

ได้มได้เมื่อไห่นนองเอิงสองตัวนะเออเี่ยงกับเตาอ่อนปิหน้าเตาเดดอปิหน้าเตามาดูปิหนัดตาหนเตาตอนนี้ไม่คิวกำลังสีสัตว์นะหนึ่งสองสามึบสัตว์แหงแห้แล้วอ้าลูกแรงกประมาณแล้แหเลยนะแนนโอ้ย มันจะมักระปุกเลยพี่น้องเลยี่ะเจ้าช่วยไม่มกระปุกไลยแหละวันจัดกระปุกืมาหคนยืชุเนื้องาคนมลายนเยเดียครดไม่รูคนสดสเยแห่อคนยดนยาน่อูีบเป็นนี่ห็่คือเอาแบบจุมน สุดหนึ่งสองร้อยบาทพี่น้องชุดหนึ่งนะกาจะหายเครื่องพักเครื่องอันนี้เนาะลายยางกินกี่เหมือนนี้แมุ่ดหนึ่งกะบพวกกินเนาะเดี๋ยววันนี้กินอย่างก็จะหายชอบกันเลยมีตักหนึ่งนะพี่น้องมีตัฟมีช่วงนมมะนานมอ่างน้นอย่างนี้ะไมนุ่มจัะเลยนุ่ม เฮ้ยมีน้องเข้ากาเอาพักลงไปก็จะหายไปสุดเลยมีใครหน้าเหลืไนกันใครสุดล้นใหนี้ออกมาห e, ้ายตื Hello, ่นเาุกินแล้วไม่ได้หาี่จะกินกินแ้บนี่พี่น้องเตรียมของอย่างกันเลยแม่ถั่วจะมาไม่ไม่มีเรื่องหรอกเอาได้แต่ทุกอย่้งเลยเพือ ดยอ้แจัทุกใบ้ไม่เลี้ยงเลยนะอาจายนี่เลยบอกแม่เจ้ามันอจะขึ้ไส่เียรนอนในเลี้งไห้ต้าบก็ไงดนอ่โในทั้งเรือนหอายเดียวหลงสายมีทุกชั้นโอ้เศรนอนพี่น้องของไปไงโดนก็มีเลยภาหนางเมื่อหร่มาจีบจุดนี้เลยโอเคนะเจ้าสิคันวะคออยวพี่น้องคนที่ไปกินนีท้เลือนเด้อไปบ เด้อปีนองกินไปกินมาเห็ดจุ่มมาเด้อปลาฟันทอกเนี่อมูเพิ่นหน่อยนะมูแถวปานเรียนไปน้องจีเอิร์ดเออเนี่ยล่ะไม่ได้กินไม่ได้กินมูกระ tha เออไม่ได้กินมุกระ t h เดี๋ยวมูเพิ่มใกล้จะกินแล้วแต่ไหนนะกลายเป็นแบบจุ่มเอาได้พี่น้องนี่เจยอยู่ไหมฮะเตะเตะมาเด้อพี่น้องเด้อ สปื่อยไที่เป็นจิงเยอะแยไแล้วมดองกิหนั่งไดเียร้งงาเป็นผ่ไหมกาเป็นอรเอาเป็นอรงแบบเห็ดจุ่มหมดอ่พี่น้องเลยกำลังกินปรุงปรุงกันไอ้บรรทออปรุงใจปะตอนนี้กำลังกินนะจยืนาะ มหนาจะกินไหม่เกาเมือเด้อขันอยากกินเองฝากพี่น้องกดกดแช่กดติดตามให้เด้อกำกงวกเดอกำกกติดตามกกดตาโอเคกำงติดตามก้องี้เด้อกวดเด้ว เ,เออเคเสนาไปใสเ่เบสพี่น้องมีเรื่องกับพี่ดอยยิ่ในมุมเหมือดได้กินแบบลวกเอา้อเาวกินกับข้าวกินแบบมุมเหมือดได้ตอนนี้ได้พอไฟมันบาดแจงปันใดน,นะดีพยวเดียวันไปเลยเดีกินมาทิคนอยิ่มได้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ดีมกับฝากไว้ซันมิทุกคนขอโมกขอบใจทุกคนไลเดร์ที่เป็นกำลังใจให้ดีตลอดมาเนะาะทำมากับฝากกดไลค์กัแแร์เป็นกำลังใจดีไหมเดอ้อไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเลวทุกคนเดอ้อสบายดีบ๊ายบาย